นะครับมื้อนี้อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกกะด้วยญาติธรรมเพิ่นก็ได้มาสวดมนต์นะครับมื้อนี้ก็มื้อ15ค่ำครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลเด้อครับพี่น้อง ทางเดินจงกรมนะครับไต่เทียนชัยให้กับ เราเทพเทวดาครับพี่น้องศิษย์ลูกหา ลูกเผิงลูกเทียนของปู่แปดศอกเพิ่นก็ได้มาสวดมนต์ ครับ งวดที่แล้วพี่น้องเพิ่นก็โชคดีทั้งบนทั้งล่างครับเทิง21เทิง63ครับพี่น้องนะครับ อันนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่เพิ่นได้ มาสวดมนต์แผ่เมตตานะครับ ก็ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะพ่อพี่น้อง
สัมมาสัมพุทโธวิชชาสรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อ้าวจังได้ก็ให้โชคดีปีใหม่เด้อ ให้เป็นเศรษฐีคนใหม่ให้อยู่ดีมีแห้ง มื้อนี้เฮาได้มาสวดมนต์แผ่เมตตา ด้วยบุญด้วยกุศล
โอปนายโกปัจจตังเวเวตโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็น ตำหนักของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกนะครับเด้อพี่น้องมื้อนี้อาจารย์ก็ได้บวงสรวง ครับขอโชคลาภจากเหล่าเทพเทวดาครับพี่น้อง บ่ว่าผลหมากรากไม้เก้าอย่างก็เต็มเลยครับพี่น้อง ครับ ผู้ที่ได้มามื้อนี้ก็ถือว่างวดที่แล้วก็แตกบนแตกหลังเนาะพี่น้อง ครับก็ได้ข้างล่างก็21นะครับมื้อบวงสรวงเพิ่นก็นับคนผู้หญิง6คนผู้ชาย3คนก็63เลยพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลครับพี่น้อง
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะเยโกปัจจตัง
อันนี้มนต์นะปู่เด้อนี่ครับปู่เพิ่นก็ลอยล่องครับพี่น้องนะครับ นี่เป็นดวงเทพดวงธรรมเด้อพี่น้อง เอาปู่จังใดก็ให้3ตัวตรงๆเด้อปู่เงินเพิ่นเขียนให้ครับพี่น้อง เพิ่นก็เขียน764ครับพี่น้อง764พี่น้องนะครับ ปู่หน้าค่าเพิ่นก็บอกว่ากุ้งเน่าครับพี่น้องกุ้งเน่าก็คือ91หรือ90ครับพี่น้อง ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลนะปู่เอ้ยครับ เอานิมนต์เด้อปู่เด้อครับ นิมนต์ นิมนต์ ก็ขอให้โชคดีครับ เอาพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นเลขมงคลเด้อพ่อพี่น้อง เป็นเลขมงคลจากที่บวงสรวงวันนี้นะครับ มื้อนี้คือวันที่ 28 ครับ วันที่ 28 อาจารย์สมหวังก็ได้บวงสรวงขอโชคลาภจากปู่แปดศอกนะครับ ปู่เงินมันก็เขียนให้ 764 นะครับ เพิ่นก็บอกว่ากุ้งเน่า 91 ก็คือ 91 กับ 90 นะครับพ่อพี่น้อง เอาลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลครับ ขอให้โชคดีสุผู้สุคนครับพ่อพี่น้อง
ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ
ครับ อาจารย์ก็กำลังสร้างนะครับ กำลังสร้างวัดป่าเลไลย์นะครับ ยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่ครับพ่อพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ได้มาอยู่นี่พรรษาหนึ่ง ก็ได้สร้างนะครับ ก็มีคนโชคดีอยู่นี่ก็ 12 ล้านครับพ่อพี่น้อง เพิ่นก็ถูกหวย 12 ล้านเด้อพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้องครับ ขนุนก็มี กล้วยก็มีครับพ่อพี่น้อง ผลไม้เก้าอย่าง โอ้ย คัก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 ครับ เหล่าเทพเทวดาเพิ่นก็ดีใจภูมิใจ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลครับพ่อพี่น้อง เทวดาเพิ่นก็มาลอยล่องเด้อพ่อพี่น้อง
สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย
จั่งใดก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลนะพี่น้อง ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญครับพี่น้องนะครับ เอา อันนี้ก็เป็นทางเดินจงกรมนะครับ ได้จุดเทียนชัยขึ้นบนสวรรค์ ขอโชคลาภจากเหล่าเทพเทวดา ก็ฝากบุญฝากกุศลกับพี่น้องเอฟซีญาติธรรมสู่ผู้สุคน เพราะว่าอาจารย์สมหวังขอเป็นสะพานบุญให้กับชาวโลก ขอเป็นสะพานบุญให้กับชาวโลกสู่ผู้สุคน อาจารย์สมหวังบ่สามารถที่จะซื้อเลขได้ครับ ขอเป็นสะพานบุญเด้อพ่อพี่น้อง เฮาโชคดีก็สิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำกัน สร้างบุญสร้างกุศลนำกันครับพ่อพี่น้อง นี่เป็นดวงเทพดวงธรรมนะครับพ่อพี่น้อง ครับพ่อพี่น้อง อ้าว นิมนต์เด้อปู่เด้อ นิมนต์ อ้าว นี่เพิ่นก็ลอยล่องเลยครับพ่อพี่น้อง เทวดาเพิ่นก็ลอยล่องเลยครับ ลอยนะครับ
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวาก
ครับ นี่แหละครับ เป็นเลขมงคล งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับพ่อพี่น้อง ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันสุผู้สุคนครับพ่อพี่น้อง ครับ นิมนต์นะปู่เด้อ อ้าว นิมนต์ปู่ ครับ ปู่เพิ่นก็ลอยล่องครับ ดวงเทพดวงธรรมเพิ่นก็ลอยล่อง อ้าว จั่งใดก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อปู่เด้อ ขอให้โชคดีกันสุผู้สุคน สุหน้าสุตา โชคดี ขอให้เป็นของขวัญปีใหม่ สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ ครับพ่อพี่น้อง
อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน
อ้าว นิมนต์เด้อครับ นี่เป็นดวงเทพดวงธรรมเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก
อาจารย์สมหวังกะขอเป็นแนวทางให้กับพ่อพี่น้องเอฟซีญาติธรรมสุผู้สุคน จั่งใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อ สาธุ โชคดีรวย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 
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ